สวัสดีครับ ผมนายธนวิทย์ ดีขุนทด เลขที่รหัส ศูนย์ศูนย์สี่ ห้องสองทับหนึ่งครับ วันนี้จะมาท่องคำศัพท์สมรรถภาพ สิบ คำครับ หนึ่ง. Exercise E X E R C I S E ความหมาย ออกกำลังกาย สอง. Work out W O R K O U T หมายถึงออกกำลังกายมีความหมายเช่นเดียวกับคำว่า exercise ครับ สาม. Cardio C A R D I O หมายถึงการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง โดยเน้นการกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต สี่. Warm up W A R M U P หมายถึงการอบอุ่นร่างกาย ใช้ก่อนออกกำลังกาย ห้า. Cool down C O O L D O W N หมายถึงการออกกำลังกายให้ช้าลงก่อนหยุดออกกำลังกายเพื่อลดการบาดเจ็บของร่างกาย หก. Body Body Building B O D Y B U I L D I N G หมายถึง การสร้างกล้ามเนื้อ การเพาะกาย เจ็ด Free weight F R E E W E I G H T S หมายถึงการออกกำลังกายแบบยกน้ำหนักโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยผ่อนแรง แปด Push up P U S H U P หมายถึง การวิดพื้นดันพื้น เก้า P U L L U P Pull up หมายถึง โหนบาร์ สิบ Jogging J O G G I N G หมายถึงวิ่งเหยาะๆ